สวัสดีครับ วันนี้ช่อง preechachanel ครับ ขอนำเสนอครับ โต๊ะ เก้าอี้ลอยน้ำได้ครับ โดยการใช้ระบบถ่วงครับ ถัง 200 ลิตรแล้ว เป็นถังถ่วงน้ำหนักครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 24 โวลต์ครับ ใช้หางใบพัดเรือหางยาวครับ เป็นตัวขับเคลื่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบสำเร็จแล้วครับ พร้อมที่จะลงทดสอบ อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้ลอยน้ำได้ครับ ใช้สำหรับนั่งกินเบียร์ริมน้ำแม่น้ำลำคลองครับ จิบเบียร์เรื่อยๆ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ ตามลำพะเนียงครับ ตามสายน้ำด้วยระบบขับเคลื่อนครับ มอเตอร์ 24 โวลต์ครับ พร้อมตัวทดใบพัดเรือหางยาวครับ